เมืองทอง ของเรา สนามเหย้าทันเดอร์โดมจึงโสภา ขอเชิญ พวกเรามา เชียร์บอลไทยให้ไปไกลดังใจฝัน เมืองทอง ลุยเข้าไป ยิ่งเข้าไปทีมไหนก็ตามไม่ทัน เสียงเชียร์ คือเสียงสวรรค์ ไม่ต้องหวั่นพวกเราเชียร์เมืองทอง กิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดกิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ดบุกเข้าไปเอ้าลุยเข้าไปเมืองทอง เมืองทอง ของเรา สนามเหย้าทันเดอร์โดมจึงโสภา ขอเชิ ญ พวกเรามา เชียร์บอลไทยให้ไปไกลดังใจฝัน เมืองทอง ลุยเข้าไป ยิ่งเข้าไปทีมไหนก็ตามไม่ทัน เสียงเชียร์ คือเสียงสวรรค์ ไม่ต้องหวั่นพวกเราเชียร์เมืองทอง กิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดกิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ดบุกเข้าไปเอ้าลุยเข้าไปเมืองทองกิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ดกิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ดบุกเข้าไปเอ้าลุยเข้าไปเมืองทองกิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ดกิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ดบุกเข้าไปเอ้าลุยเข้าไปเมืองทองกิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ดบุกเข้าไปเอ้าลุย เมืองทอง ของเรา สนามเหย้าทันเดอโดมจึงโสภา ขอเชิญ พวกเรามา เชียร์บอลไทยให้ไปไกลดังใจฝัน เมืองทอง ลุยเข้าไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ After the Game ครับ หลังเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับลำปาง FC 2-2นะ2-2จะบอก2-0นะครับยังสุดมันครับอยู่กับผมโอ๊ตจากพัชระบุรณบุตรนะครับพิธีกรประจำสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับแล้วก็วันนี้แขกรับเชิญ2ท่านครับพี่โจ้สุรศักดิ์มากทวีนะครับเจ้าของนามปากกาลิตเติ้ลโจแล้วก็โกโก้ครับดัสกรทองเหลาครับสวัสดีครั้งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่อย่างที่เราพูดกันไว้เลยว่าฟุตบอล เจอทีมที่เขาเรียกว่าเพิ่งขึ้นมาเหนื่อย
ครับ
ก็ว่าไง
ก็วันนี้ก็ทั้งเกมอะครับว่าต้องชื่นชม
ใช่
ลำปางจริงๆนะซึ่งเขาถึงเขาจะตัวผู้เล่นน้อยกว่า
ใช่ ครับ
แล้วเขาโดนใบแดงไปแล้วก็แต่ว่าจิตใจหัวจิตหัวใจของพวกเขาถือว่าเกิน
ครับ
100%จริงๆอย่างที่บอกไว้ว่า เขามาเขามีแค่หัวใจมาเล่นเขาก็ชนะเราไปเกินครึ่งเลยนะ
อ่าฮะ ครับผม
ครับ
นักเตะทุกคนวิ่งสู้ฟัดกันแล้วก็ผลงานในสนามออกมาดีด้วยแล้วก็ชื่นชมพวกเขาจริงๆแล้วกองเชียร์ที่ตากฝนเชียร์เขาตลอดนั่นน่ะ
ครับ
ใช่
คือหัวใจ
ต้องปรบมือให้นะกองเชียร์ลำปางวันนี้มาค่อนข้างเยอะนะ
ต้องปรบมือให้จริงๆ ครับ เยอะหนาตาใช่ครับหนาตามากๆนะครับก็เสมอกันไปแบบสุดมันนะครับก็อย่างที่โก้บอกไปนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยเรื่องของหัวจิตหัวใจสำคัญนะฮะลำปางเหลือ10คนตั้งแต่ช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับแต่ว่าพอเปิดช่วงครึ่งเวลาหลังออกมาก็ทำได้ดีอันนี้ต้องชื่นชมให้เครดิตจริงๆนะครับส่วนเมืองทองยูไนเต็ดก็มีหลายๆจังหวะที่น่าจะได้ประตูนะครับแต่เหมือนจะไม่มีดวงไหมอันนี้ต้องในมุมของพี่โจ้ในมุมของโก้ว่ายังไงบ้าง
เออครับครับ ครับ ครับ ในมุมของพี่เนี่ยอย่างเอกนิษฐ์เนี่ยตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ
ครับ อ่า
ต้นเกมครึ่งหลังอะไรเนี่ยเอาเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีจังหวะเข้าทำก็ดีแต่ว่ามันขาดอะไรไปนิดหน่อย
ครับ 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 ติดนิดติดหน่อย
นะแล้วก็โอกาสของคนอื่นหลายคน
ครับ
ก็ถือว่า เป็นเกมที่โดยรวมนะ
อ่าฮะ
ถ้าแฟนบอลแบบกลางๆเลยนะเกมนี้สนุก
เกมนี้คือเราจะไม่มองผลการแข่งขันนะเข้าใจว่าแฟนบอลเมืองทองก็อยากให้ชนะแฟนบอลลำปางก็อยากให้ชนะอยู่แล้วแต่เราวิเคราะห์ตามหน้าเสือแล้วกัน
อ่า ใช่ อ่า
นะฮะ
อ่าโก้บ้าง
โก้ว่าไง
ครับ
สำหรับผมนะครับ ถ้าผมเป็นผู้เล่นในสนามบรรยากาศในสนามมันจะตื่นเต้นแล้วก็มันเหมือนจะ อึดอัด
อ่า
อย่างที่บอกว่าถ้าผมเล่นอยู่ในสนามผมก็จะรู้สึกว่าทำไมเราทำไม่ได้ทำไมเรา
ครับ
อ่า
จะทำยังไงทำไงทำไงเตะไปก็โดนลำปางเตะไปไหนก็มีแต่นักเตะลำปาง
อ่า ครับ
เหมือนวันนี้นักเตะลำปางเยอะกว่าเราประมาณ10
อ่า
กว่าคนอะ
อ่าฮะ
โอ้โห
เหมือนลำปางเตะไปไหนก็เจอแต่สีขาวอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อ่า
ผมรู้สึกว่าบรรยากาศในสนามมันเริ่มจะอึดอัดแล้วเริ่มจะตื้อ
อ่า
พอมันตื้อเสร็จทุกคนเริ่มจะตื้อเนี่ยมันก็เลยโอกาสหาจังหวะที่เขาทำมันก็เลยตื้อไปตันไป
อ่า
อืม
อ่าฮะ
นักเตะคนพยายามผมว่าเมืองทองพยายามแหละนักเตะพยายามวิ่งสู้ฟัดด้วยแล้วก็ข้างหน้าเองก็พยายามหาจังหวะได้ดีเรามีโอกาสที่พี่โจบอกเรามีโอกาสหลายครั้งแต่ว่าอาจจะเป็น โชคหรือเปล่า
ติดนิดติดหน่อย
อันนี้ติดนิดหน่อยนะครับ
นะบางทีก็ชันแลบอะไรเงี้ย
พี่เนี่ยไปอยู่ในกลุ่มแฟนบอลด้วยนะ
ครับครับ
หลังสแตนที่ไปเขาเรียกอะไรนะ
หลังประตู ด้านหลังด้านหลัง
อันต้าใช่ไหม
อุลตร้าสแตน
ครึ่งแรกไปอยู่ตรงนั้น
ครับ
โอ้บรรยากาศคึกคักมาก
อ่าฮะ
แล้วก็ ดูรู้สึกว่าบางคนอาจจะรุนแรงหน่อยอะไรแต่ว่ามัน
hardcore hardcore hardcore
แล้วก็เป็นครึ่งแรกเนี่ยเมืองทองบุกเข้าใส่ฝั่งนู้นด้วย
ใช่
เริ่มต้นขึ้นมาเอกนิษฐ์
อ่า
หรือว่าศูนย์
ฮะ โจฮันน่า
หน้าเบอร์9
อานิเย
เออ
เฮนรี่
ครับ
พอศูนย์หน้ายิงหลุดออก ตะโกนมาเลยพี่ก็ตะโกนแบบว่าอาจจะอินนะอันนี้เขาเข้าใจได้เปลี่ยน
อ่าฮะ
ช่วงต้นๆเลย
จะให้เปลี่ยนเลย
ให้เปลี่ยนเลยแต่เราก็เข้าใจนะอารมณ์เวลาแฟนบอลมันก็อินอย่างนั้น
โอ้โหใจเย็นเลย อ่าฮะ อ่า ครับ
ก็ถือว่าสนุก
มุมมองก็คิดว่า จุดที่ควรจะต้องปรับปรุงเดี๋ยวเราต้องไปเจอโคราช เดี๋ยวกลับมาเจอในบ้านสุโขทัยอีกช่วงประมาณกลางกลางเดือนกันยายนโคราชนี่ปลายเดือน
อืม
ก็คิดว่าควรจะต้องมีการปรับปรุงหรือว่ามีการเพิ่มเติมในส่วนของ
อืม
คือจริงๆก็อย่างที่ตอนนี้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เรายังขาดอยู่ก็คือสองสิ่งนะสำหรับผมนะการเข้าทำและการเข้าทำที่แบบ
การฝึกซ้อมอะไรยังไงบ้าง ครับ
อาจจะมีจังหวะยิงไกลที่น้อยเกินไป
อ่า
อาจจะมีจังหวะทำชิ่งที่หรือว่า
อ่า
crossing ที่แบบแม่นยำการ
ครับ
crossing เราก็ยังไม่ถือว่ายังดีแหละแต่ก็ยังไม่ดีพอ
ครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นห่วงอยู่ก็คือแผงหลัง
อ่า
ครับ
ที่วันนี้ทำดูเห็นทุกคนเห็นแล้วว่าจังหวะหลายๆจังหวะที่นักเตะลำปางทำได้ดีหลายจังหวะเนี่ย
ครับ
ครับ
การสอดซ้อนกันอะไรเรายังขาดหายไปใช่ครับใช่ครับ
ยังต้องปรับปรุงอยู่ นะ
การยิงไกลเนี่ย รู้สึกเห็นได้ชัด
ครับ
พี่ว่านะยิงแบบว่าไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่
อ่าฮะ อ่า
นะแล้วก็ส่วนการคอร์สเนี่ยพี่ว่าพอตัวที่อันนี้พูดในมุมอาจจะแฟนบอลหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับ มองว่าตัวมากกว่าเนี่ยบางทีเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่ไปให้ถึงเส้นหลังหรืออะไรบางทีโยนจากเส้น30หลาหรืออะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่า อ่าเปิดเข้าไป
มันดักง่ายกว่า
อ่าฮะ
แล้วหลายครั้งทำอย่างนั้น
ครับ
อันนี้มองแบบอาจจะแฟนบอลหรืออะไรก็ได้ก็มองอย่างนี้
อ่า อ่าฮะน่าจะปรับปรุงตรงนั้นนะแต่ผมเห็นด้วยนะในเคสของการยิงไกล
ใช่ใช่
ผมรู้สึกว่าอาจจะต้องติดตั้งขีปนาวุธให้กับวีระเทพบ้าง
ครับ
<laughs> ให้กับวิชาบ้างในการยิงไกลเพราะว่าสังเกตได้ว่าการยิงไกลเนี่ยมาจากสุพ
อ่า
ใช่
รบุญทวีหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยที่ลงไปช่วงครึ่งหลังก็ตามนะครับคือจะไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นวีระเทพหรือว่าพิชา
ครับ
ได้ยิงแถวสองแบบว่าตั้งใจยิงแถวสองจริงๆอะไรเงี้ย
ครับแล้วช่วงหลังจากพอ2-2แล้วช่วง10นาทีสุดท้ายหรืออะไรเนี่ยบางจังหวะ พี่เห็นว่าเฮ้ย แนวรับเนี่ยเราอยู่4คนของเขามีตัวเดียวเอ้ย
ตัวเดียว
ครับ
ทำไมเราไม่ดันมากกว่านั้นหรือว่าไม่รู้ว่าหมดแรงหรืออะไรเงี้ยนะ
อ่า เนี่ยลูกเนี้ยแหม
อ่า
นิดเดียวเองนะฮะแล้วก็เนี่ยยิงก็ติดเซฟนะทั้งยิงจ่อๆนะ
อันนี้ต้นเกมใช่ไหม
ต้นเกมเลยครับในช่วงครึ่งแรกเลย
อ่า ใช่
ต้องชมปฏิกิริยาของประตูครับประตูลำปางครับปฏิกิริยาดีมาก
ครับ วันนี้ผู้รักษาประตูลำปางต้องบอกว่าโหยอดเยี่ยมมากๆมีในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมีช็อต
ครับผม
super save อยู่ช็อตหนึ่งที่บินปัดแบบ
ใช่ฮะใช่ใช่
ผมยืนอยู่ข้างสนามผมโอ้โหต้องบอกว่าตกใจเลยว่าเซฟได้ยังไงอ่ะ
อ่า
ไม่แปลกที่เขาเป็นตะคริวครับไม่แปลกไม่แปลก
<laughs>
<laughs> ลำปางเล่น
เนี่ยลูกนี้
เล่นในสิ่งที่แบบ ทีมรองเขาเล่นเราเล่นได้แบบ
ครับ
ใช่ครับใช่
ตัวน้อยกว่าเขาก็เล่นรู้วิธีเล่น
อ่าฮะ
วิธีสวนมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ลำปางได้จบนะครับหลายๆลูกแล้วก็ลูกนี้เป็นลูกที่ลำปางได้ประตู
ได้ประตู
จังหวะน่าจะจังหวะยิงตรงกรอบครั้งแรกเลยเป็นประตูเลยอ่า
ครับใช่ ก่อนหน้านี้เนี่ยนีโฮมพลาดนะครับแต่ว่าสมพรยศเนี่ยสามารถเซฟไว้ได้นะครับแต่ลูกนี้ก็ปล่อยให้ตัดมา
อ่าครับ ครับ
ยิงดีครับยิงดี
อันนี้จริงดีจริง
อย่างที่บอก กองหลังเราไม่พยายามเข้าหาบอลพยายามยืนจ้องแล้วถอยอะไรเงี้ยครับก็เลยเปิดโอกาสให้เขาลากจากตัดจากด้านซ้ายเข้ามายิงมันรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปประมาณนี้ครับ
ๆเนี่ย ตัดเข้ามา
เนี่ยเรามีโอกาสเยอะนะเรามีโอกาสเยอะ
เนี่ย
เนี่ย
ลูกนี้ก็จะ
หลังจากนี้ได้ยิน ให้เปลี่ยนตัวเลยให้เปลี่ยนศูนย์หน้าเลย
เปลี่ยนให้เปลี่ยนเลยเหรอฮะ ใจเย็นก่อนไหม แม่
<laughs>
เนี่ยมีหลายๆจังหวะนะครับน่าจะทำได้ดีวันนี้เอริกก็โอ้โหเลี้ยงไม่รู้จะเลี้ยงยังไงแล้วก็มีลูกนี้ก็ ยิงไกลด้วยเท้าซ้ายนะครับแล้วก็ปัดมานี่
นี่คือเบอร์ 19 ใช่ไหมนักเตะเคนยาก็วูบวาบนะแต่ว่าจังหวะสุดท้ายอาจจะขาดไปนิดนึง
ใช่ครับผม ครับ ลูกนี้ก็ได้ประตูไปยิง
นี่ก็ได้ประตู
จากเตะมุมเข้าไปเลย อันนี้ผมไม่ได้ประกาศตอนที่ประกาศผู้ทำประตูนี่ผมไม่ได้บอกชื่อนะ
ใช่ใช่ ทุกคนงงอยู่นะว่าใครยิง
ใครยิงใช่ผมก็พยายามถามให้ใครยิงวะ
จังหวะฟรีคิก
อันนี้น่าจะไม่โดนใครไม่โดนใคร
อาจจะได้ เรื่องของน้ำเนี่ยนะฝนตกอะไรมันช่วยด้วย
ครับ
เหมือน
นี่วีระเทพยิง
โมเมนตัมเริ่มจะกลับมาแล้วนะพอเราได้ประตูตีเสมอ1-1
ฮะ ครับช่วงท้ายครึ่งหลัง
ครับ
ครับโมเมนตัมเริ่มจะกลับมา
เลยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราพัก ภาพไฮไลท์ไว้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์นักฟุตบอลกันนะครับไปดูซิว่าวันนี้ใครจะมาให้สัมภาษณ์หลังเกมครับ
เอาละครับก็หลังเกมการแข่งขันเรามาคุยกับอดิศักดิ์ไกรสอนคนทำประตูตีเสมอให้เรานะครับ เป็นไงบ้างครับก๊อฟวันนี้ กับผลการแข่งขันที่ออกมา
ก็มันเป็นนัดแรกในบ้านด้วยครับของฤดูกาลนี้จริงๆก็ทุกคนก็มุ่งมั่นแล้วก็เต็มที่ตลอดสัปดาห์มาอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ก็ได้แค่แต้มเดียวก็ทุกคนทำเต็มที่แล้วครับก็ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาในสนามวันนี้เพราะว่าช่วงก่อนเกมก็มีฝนตกด้วยแต่ว่าแฟนๆยังเข้ามาให้กำลังใจพวกเราขอบคุณมากครับ
แล้วเรื่องการที่มีฝนตกมันทำให้สนามลื่นมันเลยทำให้เกมเราค่อนข้างติดขัดด้วยหรือเปล่าครับ
ก็จริงๆมันก็คือเราซ้อมสถานการณ์ฝนตกเนี่ยมาตลอดทั้งสัปดาห์อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ข้ออ้างเพราะว่าเขาก็เล่นสนามเดียวกับเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปแก้ไขที่ข้อผิดพลาดของทีมเรามากกว่าก็หลังจากนี้ก็ต้องทำงานหนักต่อไปครับ
แล้วการไปเยือนนครราชสีมาซึ่งก็ดักพอสมควรเป้าหมายของเราก็แน่นอน3แต้ม มีแท็ก
ก็จริงๆก็อยากได้3ครับแต่ว่ามันก็ต้องโฟกัสแมตต์ต่อแมตต์เลยครับตอนนี้มันคือการไปเยือนทุกเกมเนี่ยผมว่ามันยากหมดนะครับเพราะว่าคือพอทุกทีมมีโอกาสที่ได้เล่นในบ้านเขาก็เต็มที่อยู่แล้วใช่ครับเป็นเกมที่ยากแล้วก็เราก็ต้องทำงานหนักต่อไปครับ
สุดท้ายรบกวนก๊อฟฝากอะไรถึงแฟนๆเมืองทองหน่อยครับ
ก็ขอบคุณนะวันนี้ที่มาให้กำลังใจพวกเราเต็มสนามคืออยากจะมอบ3แต้มให้แฟนบอลทุกคนเหมือนกันแต่ว่า มันได้แต้มเดียวก็ขอบคุณที่เข้ามา support พวกเราครับแล้วก็แมตช์หน้าก็ตามเชียร์พวกเราด้วยครับ
ขอบคุณก๊อฟนะครับ แล้วก็ไปเจอพิธีกรในสนามได้เลยครับผม ในสตูดิโอครับผม
ขอบคุณเดวิดเหลา
เดวิดเหลา
นะฮะเดวิดเหลานะฮะ
เดวิดเหลาเดวิดเหลา
ครับ
เขาอยากให้เรียกมากเลยว่าเดวิดนะฮะให้เหมือนเป็นแบบลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ฝรั่งเนี่ยเป็นฝรั่งนะ
เป็นฝรั่ง
ซีซั่นนี้เกิดแน่นอนเดวิดเรา
ก็ใช่ เกิดแน่ๆแล้ว
นี่เริ่มตั้งแต่นัดแรกเลย
ฝากแฟนๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับผลงานของเขานะขอบคุณอดิศักดิ์ไกรสอนด้วยนะครับผู้ที่หม่งประตูตีเสมอนะครับให้กับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับกลับมานะครับพูดถึงเรื่องของหลังเกมกันบ้างดีกว่านะไฮไลท์ปล่อยไฮไลท์มาหน่อยครับเดี๋ยวจะได้นำมาพูดคุยกันนะครับทีมงาน นะ ก็นี่อันนี้เป็นช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ
ใบแดง จังหวะใบแดงจังหวะใบแดง
ที่มีปัญหากัน
อ๋อ
ระหว่างคูตินโญ่กับทางซาดอ
สะดอ
นะครับก็มีการเช็ค ใบแดงกันนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในสนามนะครับซึ่งผมจริงๆผมก็ไม่ได้ทันมองนะเพราะว่าช่วงครึ่งแรกนี่ก็ขึ้นมานั่งบนอัฒจันทร์นะครับฝนตก นี่ฮะ
งงๆเหมือนกันครับจังหวะนั้น
ได้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวดูนะ
ต้องมาดู
นิดเดียวครับนะฮะ
นี่พงกหัวไปแต่ก็เหมือนแบบว่า ไม่โดนนะ
คู่ คู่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  แต่ท่าทางครับเดี๋ยวนี้สมัยนี้ท่าทางก็
อันนี้ ใช่ก็โดนแล้วนะครับ เยก็ยิงซ้ายนะครับ อันนี้ก็กลับมาในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับมีจังหวะสวยๆเยอะมากเลยนะครับ ยิงไปก็ติดประตูนะครับติดเซฟเด้งออกหลัง <laughs> ฉลับขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นิดหน่อย
ถามโก้ดีกว่าปกติเนี่ยมันมีสูตรสำเร็จไหมครับถ้าตัวมากกว่าอย่างเงี้ยนะวิธีที่โค้ชส่วนใหญ่เลือกที่จะเล่นอย่างเงี้ย
ผมว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จนะพี่โจ้ครับมันก็คือเป็นระบบของทีมอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
นะฮะผมก็มองว่าสูตรของมาริโอเองก็น่าจะเป็นบอลเท้าสู่เท้านี่แหละครับนะฮะ
ครับ
อ่าครับ
สำหรับของเราปีนี้อะไรเงี้ยครับ เรามีโอกาสหลาย
เนี่ยจังหวะ
จังหวะ
เยอะ
นี้เนี่ย
เยอะมาก
มาก
น่าได้มาก
ครับเยอะเยอะเยอะ
ใช่
เอกนิษฐ์ใช่ไหม
ใช่ฮะอย่างนี้
ใช่ครับ
เออ
อย่างที่บอกวันนี้ไม่อาจจะเป็นวันที่เราโชคไม่ดีก็ได้พี่
ครับ
ครับ
นะ แต่ลูกเนี้ยโอ้โหคือแบบน่าเข้ามากครับลูกนี้
ดูนะ โอ้โหถ้าเข้าจะสวยมากเลยนะครับเลี้ยงตัดเข้ามา
สวยมากครับ
เขาโดดเด่นตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะแต่จังหวะ
ใช่
ครับ
จบเนี่ยที่พี่บอกเบอร์ 19เนี่ยเคนยาเนี่ย
อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับมีจังหวะไปกับบอลได้ดีอะไรได้ดีนะครับ
ยังไม่คมเหมือนยาย่านะ
ยัง
อ่า
ประมาณนั้นนะยังไม่ถึงขนาดนั้น
นี่ครับแล้วก็เป็นลูกที่
เสียประตู
เราเสียประตู
ง่ายถ้าพูดตรงๆเลยนะง่าย
ง่ายไปเนาะ
ง่ายไป แต่มุมมองโก้ดีกว่า
มาจากข้างหลังด้วยนะครับขึ้นมาโชว์ตัดหน้า
โฉบตัดหน้าประตูฮะ
ประตูควรออกไหมครับ
ผมว่าประตูน่าจะออกลำบากลูกนี้ฮะเพราะเขาเปิดบอลไซด์เข้าหาแล้วบอลฮุบลงฮะ
อ่า
ต้องไปดูว่าใครเป็นคน mark
อ่า
ตัวผู้เล่นของลำปางมากกว่า
ครับ
นะ
เนี่ยก็มีจังหวะยิงจังหวะจบ
อาจจะเป็นการสื่อสารอย่างที่บอกการสื่อสารอาจจะยังไม่ดีลูกนี้นะลูกนี้
ครับ
ครับ
แต่สมพรยศวันนี้ก็ถือว่าเด่นมากครับสมพรยศเด่นช่วยได้เยอะมากฮะ
ครับ ในเคสของบุญทวีเปลี่ยนมาก็ว่ามีความแตกต่างไหม
แตกต่างไหมผมว่าช่วงหลังสุพรอาจจะหมดหรือเปล่าประมาณนี้ฮะแล้วก็เอาด้านขวาเพราะว่าด้านข้างเราต้องใช้พื้นที่ด้านข้างเนี่ยที่มีพื้นที่ในการ
อ่าฮะ อืม
crossing เนี่ย
ครับ
วันนี้ถือว่า crossing เยอะมากๆนะฮะ
ครับ
เราสุดท้ายลูกที่สองเราก็ได้จากพื้นที่ด้านข้างนะ
ลูกนี้ก็
นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องทำ
ใช่ได้จากอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ
ที่จริงได้จังหวะเนี้ยยังมีเวลาเหลือเฟือนะที่จะ
เยอะฮะ
อ่าฮะ
บดนะ
ลูกนี้น่าจะเสร็จ70นิดๆมั้งฮะนาทีที่ 70นิดๆครับ
อ่า
อ่าครับ
เอ้ย น่าจะ80นะ8 70 80 ประมาณนั้น
70 นิดๆครับ70 นิดๆครับ
แต่ยังมีเวลาถ้าเรา
ยังมีเวลา <laughs>
ประมาณนั้น
เนี่ยถ้าบินเนอร์เขาอยากได้ฟุตบอลก็ให้เขาไปก็ได้เราก็เอาลูกใหม่
แต่เข้าใจนะวิธีการเล่น
มันเป็นเรื่องปกติครับ
เข้าใจเป็นเรื่อง
เรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติใช่
ปกติ
ใช่เรื่องปกติแหละเข้าใจ
ครับครับ
เรื่องปกติเลย
แหละ ก็มีหลังจากนั้นก็โอ้โหมีจังหวะเนี่ยลูกเนี้ยโอ้โหแบบ
ต้องชื่นชมผู้รักษาประตูครับ
ชื่นชมจริงๆนะครับมีโฮมเกือบจะมีชื่อบน scoreboard เป็นผู้ทำประตูแล้วนะครับ
ลูกนี้ก็สวย
นิดเดียวนะครับแรงไปนิดเดียวนะบุญทวีก็เติมขึ้นมา
นิดเดียว จังหวะ นิดๆหน่อยๆนะที่ยังขาดอาจจะไม่ใช่วันของเราครับฟุตบอลมันเกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอลครับผมบอกแล้วตัวผู้เล่นเยอะกว่าบางทีอาจจะแพ้ก็ได้
ครับ นะฮะ
ด้วยอย่างที่ผมบอกลำปางเข้ามาด้วยใจเกิน 100% นะฮะมาสู้กับทีมอาจจะเป็นชื่ออย่างชื่อชั้นอย่างพี่โจบอกว่าชื่อชั้นอาจจะเป็นรองแต่หัวจิตหัวใจของพวกเขาเนี่ยถือว่าวันนี้สุดๆนะฮะ
ครับ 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 ครับผม
ผมว่านะ
ก็ต้องชม
ชื่นชมชื่นชมชื่นชม
นักเตะลำปางกองเชียร์ด้วยนะ
ครับ
กองเชียร์ครับกองเชียร์ด้วยกองเชียร์ด้วย
เออ น่ารักน่ารัก
วันนี้กองเชียร์สนุกเลยล่ะนะครับทำให้บรรยากาศต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศของฟุตบอลกลางสายฝนเหมือนอังกฤษเลย
ครับ อ่า
ตกแบบเนี้ยนะฮะเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่
ตรงนี้ก็เป็นจังหวะสุดท้ายนะครับจบ
อย่างที่พี่โจบอกครับฟุตบอลนะฮะ
90 นาที
ว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่โจพูดว่าอะไรนะ มันขึ้นอยู่กับเสียงเชียร์ด้วยแหละนะฮะเสียงเชียร์ด้วยนะฮะที่สำคัญก็คือ
ใช่ เนี่ยดูทางขวาทางขวา
ถ้าไม่นับสกอร์ วันนี้ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับพี่สนุก
สนุก
สนุกสนุก
สนุก
สนุกจริงๆ
สนุก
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 มากๆครับ
โดยทั่วๆไปเลยถ้าคนชอบฟุตบอล
นะครับ ครับ
ไม่ได้เลือกเชียร์เมืองทองอะไร
ทองลำปาง
ครับ
ทั่วไปเนี่ย
สนุกครับสนุก
นะสนุกครับ
เรามากันที่ คอมเมนต์นะครับบน Facebook กันนิดหนึ่งนะครับ บอกว่า สู้ต่อไปครับวันนี้แค่ไม่ใช่วันของเรานะฮะจากคุณฟุตงายสายบรรทุกนะครับแล้วก็ให้เครดิตลำปางมาด้วยบอกว่าลำปางเล่นดีมากบุกน้อยมีลุ้น
ใช่ครับใช่
ครับ
นะครับส่วนเราบุกเยอะนะครับก็ต้องบอกว่าต้องทำใจเหมือนกันนะครับจังหวะแบบนี้นะฮะ
ครับครับ
แล้วก็บอกว่าแก้ไขปรับปรุงนะครับให้พัฒนาแข็งแกร่งนะครับจบสกอร์เยอะๆนะครับปรับปรุงด่วนอันนี้ก็ ผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลเนี่ยนะครับเวลาผลการแข่งขันออกมาแบบนี้นะครับโก้เป็นนักฟุตบอลเป็นกัปตันทีมมาอยู่
ครับ
ใช่ใช่
คือก็มันเป็นเรื่องปกติ
ปกติ
ที่จะมีเสียง
ต้องรับฟังครับ
วิพากษ์วิจารณ์นะครับจากบรรดาแฟนบอลนะครับ
ใช่ใช่ อืม
อันนี้คือใน บอลไทยลีกนะ
ครับ
ต่างประเทศเผลอยิ่งกว่านี้อีก
ครับ
นะครับมันจริงมันเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลอยู่แล้ว
เสียงด่ามีอยู่แล้วฮะ
เรื่องธรรมชาติเลย
ใช่ครับใช่
ครับ
นะครับเหลือเกมอีกยาวไกลนะครับฟุตบอลถ้วยก็ยังอยู่ทั้งสองถ้วย
ครับ
นะครับก็คงจะต้องมีการปรับปรุงนะครับแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะครับผมเชื่อว่าโค้ชเจ้าหน้าที่ทีมทุกคน รู้แหละว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนจุดแข็งอยู่ตรงไหนเติมตรงไหนอะไรตรงไหน
สิ่งสำคัญของฟุตบอลอาชีพเนี่ย
ครับ
ขาดไม่ได้เลยมาระดับต้นๆเสมอเหมือนนักฟุตบอลก็คือกองเชียร์
ครับ กองเชียร์
ครับถ้าไม่ได้เข้าสนามอะไรก็แบบว่ามาคอมเมนต์อะไรมันง่ายไปเพราะฉะนั้นนักบอลทุกทีมไม่ใช่เฉพาะเมืองทอง
ครับ
ต้องการเสียงเชียร์ต้องการกองเชียร์
อ่า อ่า
ก็มาเชียร์กันเยอะๆสร้างบรรยากาศพอสร้างบรรยากาศที่ดีเนี่ย
อ่า ครับ
ฟุตบอลมันดีไปเอง
ทุกทีมอยากชนะหมดแหละนะครับลง
อ่า อ่า
ขึ้นมาลีกสูงสุดแล้วเนี่ยโดยเฉพาะลำปางเนี่ยกว่าจะผ่านทีสองขึ้นมา
อ่า
ใช่ครับ
เป็นแชมป์กว่าจะโอ้ยขึ้นมาทีหนึ่งมันมีหนทางเยอะมากพวกเขาก็เลยมาด้วยหัวจิตหัวใจที่ต้องบอกว่า
เออ แล้วก็แฟนบอลทีมเยือนอย่างลำปางแฟนบอลทีมเยือนทุกทีมไปเนี่ยก็คือเจ้าภาพต้องให้อะไรเขาเรียกต้อนรับที่ดีให้เกียรติสร้างสีสันบรรยากาศโอเคโต้หยอกเย้ากันในสนามเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
น่าเคารพจริงๆอ่า โอเค จบแล้วก็จบกันไปนะครับ
แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญของเกมฟุตบอล
ว่ากันใหม่นะครับในเกมหน้าเราจะออกไปเยือนนครราชสีมา Mazda FC เป็นงานยากไหมโก้
ณตอนนี้ครับผมว่าการไปเยือนในแต่ละทีมมันยากอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ยิ่งบรรยากาศในทีมถ้าบรรยากาศในทีมยังเป็นอย่างนี้อยู่นะผมว่ามันก็
ครับครับ อ่า
อ่า
ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ
อ่าฮะ
ฉะนั้นเราเก็บข้อผิดพลาดในวันนี้นะลืมมันให้หมด
อ่า ครับ
มีหน้าที่อย่างเดียวคือแก้ไขและพัฒนากันต่อไปสิ่งไหนผิดพลาดก็ยอมรับกันไป
อ่า
คนไหนพลาดคนไหนไม่ดีก็ต้องแก้ไขกันไปในวันนี้เลยให้จบวันนี้
ครับ อ่า อ่า
จะคุยจะด่ากันให้ด่าวันนี้พรุ่งนี้คือวันใหม่ก็
ครับ
อืม
อ่า
แค่เริ่มในฐานะฟุตบอลถ้าเป็นผมผมก็จะลืมวันเลวร้ายให้มันเร็วที่สุด
อ่า เร็วที่สุด
เพื่อจะได้กลับมาในเส้นทางของพวกเราให้เร็วที่สุด
ครับผม
ถ้าเรายัง
ถ้าเป็นนักบอลอังกฤษเนี่ย ทุกคนน่ะมักจะพูดว่าแบบสมมุติว่าผลนัดเนี้ยไม่ดีเขาต้องการเกมต่อไปให้มาเร็วที่สุด
เร็วที่สุด
เออเพื่อได้เล่นต่อได้พิสูจน์
อ่า
ได้พิสูจน์
อ่าอ่านั่นแหละ
อ่า นะครับก็มันก็เป็นวัฏจักรของฟุตบอล
ครับ
ใช่
นะครับมีชนะมีแพ้มีเสมอนะฮะผมเข้าใจแหละแฟนบอลอยากชนะอยากชนะอยากชนะแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ไม่ได้
อ่า
นะครับทีมอื่นเขาก็แข็งแกร่งเช่นเดียวกันนะครับปรับปรุงแล้วก็สู้กันต่อไปนะครับขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับเสียงชื่นชมนะครับเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับยังไงเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็น้อมรับไว้แหละนะครับก่อนจากกันนะครับผมมาขายของกันนิดนึงดีกว่านะครับสำหรับ
ครับ
ตั๋วปีนะครับของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับในฤดูกาล 2022-2023 นะครับใครที่สนใจก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับที่จุดจำหน่ายไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับทั้ง 9 สาขาแล้วก็ที่สนามในวันแข่งขันนะครับหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก็ได้นะครับในนั้นก็มีให้จองกันนะครับแล้วก็ อาทิตย์หน้านะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคมเราจะบุกไปเยือนนครราชสีมามาสด้า FC นะครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับในเวลา 18:30 น.ส่วนการกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งของเมืองทองนะครับนู่นเลยวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายนครับเมืองทองเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุโขทัย FC ก็เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเหมือนกันนะครับลงไปเล่นที 2 แป๊บเดียวขึ้นมาแล้วนะครับสุโขทัยนะฮะวันนี้แหมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณพี่โจ้ด้วยนะครับขอบคุณโก้ด้วยนะครับพี่โจ้จะมีโอกาสได้มีโอกาสมาพูดคุยดีไหมเนี่ย
โอ้โหยินดีครับ
นะถ้าช่วงก่อนกลับอังกฤษเอาปีหน้าเลยเหรอ
เดี๋ยวปีหน้ากลับมาแน่นอน
<laughs> นะครับ
เพราะเดี๋ยวใกล้ๆแล้ว
โอเค
เพราะเราไม่มีแบบในบ้านแล้วใกล้ๆนี้อ่าครับใช่ใช่
ในบ้านก็วันที่ 4นู่นเลยนะครับช่วงกันยายนเลยนะครับต้องขอบคุณพี่โจ้มากๆนะครับแล้วก็โก้นะครับก็ตอนนี้
ครับครับ
ครับ
ก็มาช่วยเทรนน้องๆใน U12 อยู่
ครับ ครับ
นะครับถ้า มีเวลาปลีกเวลาก็คงจะได้มาพูดคุยกัน
ว่ามามีโอกาสมา ก็เดี๋ยวอยากจะขอพูดสิ่งหนึ่งฮะ
ได้ครับ
ครับ
ผมในนามตัวแทนของนักฟุตบอลแล้วกันนะครับว่า
เชิญเลย ครับ
สิ่งหนึ่งที่นักฟุตบอลอยากได้เวลาที่บรรยากาศมันไม่ดี
อืม
ก็คือกำลังใจจากแฟนบอลนี่แหละครับผมว่านะเพราะ
ครับ
อ่าฮะ
ว่าอย่างที่ผมได้ซึมซับมาหลายๆหลายๆอย่างหลายๆปีที่ผมเล่นฟุตบอลมาเนี่ยบางทีมัน
ครับ
ไม่มีหรอกที่นักบอลอยากจะแพ้มันไม่มีหรอกที่นักบอลอยากจะเล่นไม่ดี
อ่า ครับ
อยากจะทำให้ทุกคนผิดหวังแต่สิ่งหนึ่งถ้ามันผิดหวังแล้วก็คือกำลังใจนะครับวิจารณ์ได้ด่าได้นะครับพวกผมในฐานะฟุตบอลมีหน้าที่พัฒนาและแก้ไขแต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังต้องการอยู่ก็คือกำลังใจจากแฟนบอลทุกๆคนนะ
ครับ อ่า ครับ ครับ อ่าฮะ นั่นแหละครับนะฮะ
ฝากเป็นตัวแทนให้น้องๆด้วยครับ
ครับผมฝากไปยังกองเชียร์เมืองทองยูไนเต็ดนะครับแก้ไขกันนัดต่อไปนัดต่อไปนัดต่อไปและนัดต่อไปนะครับกลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับ After the Game นะฮะในเกมที่เมืองทองลงเล่นเจอกับสุโขทัย FC นะครับในช่วงต้นเดือนกันยายนวันนี้ขอบคุณพี่โจ้นะครับพี่โจ้สุรศักดิ์มาทวีขอบคุณโก้นะครับดัสกรทองเหลานะครับที่วันนี้
ครับครับโจ้ครับโจ้ครับโจ้ครับครับ
สละเวลานะครับมาพูดคุยกันทั้ง before และ after ครับเจอกันใหม่ในเกมนัดสุโขทัยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
4 3 2 ครับเดี๋ยวมาพบกับพี่แบงค์อีกท่านหนึ่งแฟนอีกท่านหนึ่งที่จะมาบอกความรู้สึกหลังเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับสวัสดีครับพี่แบงค์
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็นะครับเสียดาย3แต้มที่เราควรจะคว้าได้ครับหลังจากที่ลำปางเขาเหลือ10คนนะครับก็ไม่เป็นไรครับแมตช์หน้าผมว่า โค้ชโอคงปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างเพื่อมาคว้า3แต้มให้เราได้แน่นอนครับ
ในมุมมองของพี่แบงค์ครับพี่แบงค์คิดว่าทำไมเราถึงเสมอครับวันนี้
ด้วยรูปแบบตอนแรกเพราะเราโดนนำก่อน2ครั้งเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราเร่งเกมเพื่อทำเกมรุกเพื่อตีเสมอ
ครับ ครับ
ทำให้เหมือนกับ มันขาดอะไรไปนิดนึงครับ
ครับแล้วสภาพสนามที่ฝนตกมันมีผลต่อกับเรามากน้อยขนาดไหนครับพี่
ก็มีผลเรื่องการ passing ของเราอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าบอลของมาริโอเป็นบอล
ใช่ครับ
passing
passing อยู่แล้วครับเขาบิวอัพขึ้นมาจากแดนหลังขึ้นมาข้างหน้าและพอบอลมีสภาพอากาศที่มีฝนตกลงมาเนี่ยมันทำให้บอลถลับ คาดจังหวะบอลยาก
อ๋อแล้วสุดท้ายนี้ผมรบกวนพี่แบงค์ฝากกำลังใจให้นักฟุตบอลเมืองทองอยู่
ครับ ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้แต้มแรกก็ถือว่าโอเคครับขอแมตช์หน้าก็หวังว่าพวกเราจะมาเก็บ3แต้มให้กับพวกเราได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่แบงค์ครับ
นะครับผมครับ
เอาละครับหลังเกมที่น่าเสียดายที่ทำได้แค่เสมอกับลำปาง FC ไปน้องใหม่วันนี้เรามาสัมภาษณ์แฟนฟุตบอลหลังเกมว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับผลเสมอในวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับกับผลเสมอในวันนี้
ก็เอาจริงๆก็ผิดหวังนิดหน่อยครับแต่ก็ เข้าใจมันเป็นกีฬานะฟุตบอลมันก็มีแพ้มีชนะเดี๋ยวก็กลับไปแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงใหม่ก็ยังเชื่อใจในมาริโออยู่ครับว่าเขาต้องพาทีมกลับมา แข็งแกร่งเหมือนเดิมให้ได้
ฝากกำลังใจถึงนักเตะเมืองทองอีกสักนิดได้ไหมฮะ
นะก็จริงๆวันนี้นักเตะทุกคนก็พยายามเต็มที่อะเข้าใจครับแล้วก็มันอาจจะมีสภาพสนามด้วยเพราะฝนมันตกนักเตะเราก็เลยอาจจะแบบเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยแต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้เสมอครับ
โอ้ไงขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
เมืองทองกิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไน กิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดบุกเข้าไปเอ้าลุย เมืองทอง ของเรา สนามเหย้าทันเดอร์โดมจึงโสภา ขอเชิญ พวกเรามา เชียร์บอลไทยให้ไปไกลดังใจฝัน เมืองทอง ลุยเข้าไป ยิ่งเข้าไปทีมไหนก็ตามไม่ทัน เสียงเชียร์ คือเสียงสวรรค์